สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนการใช้ past continuous tense และ simple past tense กันค่ะ
Past continuous tense หากพูดถึงไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษที่สำคัญก็คงต้องพูดถึงเรื่อง tense หรือการผันกริยาในรูปแบบต่างๆ เพื่อบ่งบอกว่าประโยคนั้นกำลังพูดถึงเรื่องในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ซึ่ง tense ในภาษาอังกฤษก็มีด้วยกันทั้งหมด 12 tense และในวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ past continuous tense ให้เข้าใจกันอย่างละเอียด พร้อมกับตัวอย่างประโยคที่จะช่วยเสริมความเข้าใจให้มากขึ้น โดยเราจะเริ่มจาก past continuous tense คืออะไร past continuous tense มีโครงสร้างคืออะไร และ past continuous tense มีหลักการใช้อย่างไร Past continuous tense คือ tense ที่กล่าวถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอดีต
โครงสร้าง past continuous tense คือ 1. โครงสร้างประโยคบอกเล่า ขึ้นต้นด้วย subject บวก was were บวก verb ing 2. โครงสร้างประโยคปฏิเสธ ขึ้นต้นด้วย subject บวก was were บวก not บวก verb ing 3. โครงสร้างประโยคคำถาม ขึ้นต้นด้วย was were บวก subject บวก verb เติม ing มาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันค่ะ She was playing volleyball yesterday at 10 เธอกำลังเล่นวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้ตอน 10 โมง
ตัวอย่างประโยคปฏิเสธ She was not playing volleyball yesterday at 10. เธอไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้ตอน 10 โมง
ตัวอย่างประโยคคำถาม Was she playing volleyball yesterday at 10? เธอเล่นวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้ตอน 10 โมงหรือเปล่า เรามาดูหลักการใช้ past continuous tense กันค่ะ 1. ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต ตัวอย่างเช่น We were listening to the radio yesterday at 7. พวกเรากำลังฟังวิทยุกันเมื่อวานนี้เวลา 7 โมง He was playing football yesterday at 10. เขากำลังเล่นฟุตบอลเมื่อวานนี้ตอน 10 โมง 2. ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต ตัวอย่างประโยคเช่น Emma came while we were exercising. เอมม่ามาตอนที่พวกเรากำลังออกกำลังกายกันอยู่ While I was swimming, Nancy was reading a book. ในขณะที่ฉันกำลังว่ายน้ำ แนนซี่กำลังอ่านหนังสือ My dad was exercising while my mom was sunbathing. พ่อของฉันกำลังออกกำลังกาย ในขณะที่แม่ของฉันกำลังอาบแดดอยู่ As I was going to the library, he was going to the coffee shop. ขณะที่ฉันกำลังไปที่ห้องสมุด เขาก็กำลังไปที่ร้านกาแฟ 3. ใช้พูดถึงสองเหตุการณ์ในอดีต ในเหตุการณ์แรกคือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ หรือดำเนินอยู่ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่สองเกิดแทรกขึ้นมา โดยในเหตุการณ์ที่ 1 ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เราจะใช้ past continuous tense ส่วนเหตุการณ์ที่ 2 ที่เกิดขึ้นแทรก เราจะใช้ past simple tense เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ I was having breakfast when someone came to my home. ฉันกำลังกินอาหารเช้า ตอนที่มีใครมาที่บ้าน We were having dinner when the light went off. พวกเรากำลังกินอาหารเย็นอยู่ ตอนที่ไฟดับ We were watching TV when it started to rain. พวกเรากำลังดูทีวีอยู่ ตอนที่ฝนเริ่มตก When we were walking back, we met him. ตอนที่พวกเรากำลังเดินกลับ พวกเราได้พบกับเขา
แบบฝึกหัดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง past continuous tense
เรามาดูรีวิวข้อที่ 1 แล้วเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ When you called me I TV ข้อนี้นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ต้องเป็นข้อ B boy นะคะ was watching ข้อ 2 Yesterday at 11:15 Jack ข้อนี้นักเรียนตอบข้อไหนคะ เมื่อวานนี้ตอน 11:15 น.แจ็ค อะไรเอ่ยกำลังหลับอยู่ค่ะ ต้องตอบข้อ A นะคะ was sleeping ในข้อ 3 Mark on the phone when his father came in ให้สังเกตว่า ประโยคนี้หลัง when เป็น past simple tense ใช่ไหมคะ When his father came in ดังนั้นเหตุการณ์อันแรก Mark ต้องทำอะไรอยู่ก่อนเอ่ย ใช่ค่ะ ตอบข้อ A นะคะ Mark was talking on the phone when his father came in. ข้อ 4 ค่ะ She was crossing the road when the car her ต้องเป็นอะไรเอ่ย ข้อ 4 นี้ ในขณะที่เขากำลังข้ามถนนอยู่ รถก็มาชนเขานะคะ เพราะฉะนั้นชนก็ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทรกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นข้อ C hit นะคะ ก็จะเป็น she was crossing the road when the car hit her. มาดูข้อ 5 กันนะคะ Sally home when she lost her wallet. ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบอะไรไม่เอ่ย ข้อ B ค่ะ was going นะคะ ก็จะเป็น Sally was going home when she lost her wallet. ต่อไปข้อ 6 นะคะ When they out it was raining. ข้อ 6 นี้ก็จะเป็น when they B ค่ะ went นะคะ When they went out it was raining. ถูกหมดไหมคะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันค่ะ
มาดูข้อ 7 กันต่อค่ะ I didn't help him because I for my history exam. ข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไรดีคะ ต้องตอบข้อ B ค่ะ was studying ข้อนี้จึงเป็น I didn't help him because I was studying for my history exam. ต่อมาข้อ 8 นะคะ When I Peter he was shopping. ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ When I B ค่ะ saw. When I saw Peter he was shopping. มาดูข้อ 9 กันต่อค่ะ When I phoned my friends Monopoly. Monopoly คือเกมเศรษฐีนะคะ ข้อนี้นักเรียนตอบอะไรดีคะ โอเค ข้อ B ค่ะ was playing. When I phoned my friends was playing Monopoly.
เรามาดูกันต่อในข้อ 10 เลยค่ะ Yesterday at 6 I dinner. ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ข้อ A ค่ะ was preparing ก็จะเป็น Yesterday at 6 I was preparing dinner.
เรามาดูรีวิวข้อที่ 2 กันเลยค่ะ Change verbs in brackets into past continuous tense or simple past tense. เรามาดูข้อ 11 ค่ะ While Suda sleep in the bedroom, Mali called her. ให้นักเรียนเลือกนะคะว่าช่องที่ 1 หรือช่องที่ 2 นั้น เราจะใช้ tense อะไรกันดี ได้ไหมคะ ค่ะ เฉลยเลยนะคะ While Suda was sleeping in the bedroom, Mali called her. ง่ายไหมคะ เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูข้อ 12 ค่ะ The workers repair แปลว่าซ่อมนะคะ the car at this time last week. ข้อนี้เราจะใช้ tense อะไรดีคะ โอเค past continuous tense นะคะ ก็จะเป็น the worker were preparing the car at this time last week.
ข้อ 13 ค่ะ The sun shined brightly all afternoon yesterday. ค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ค่ะ The sun was shining brightly all afternoon yesterday. ข้อ 14 นะคะ The children play football in the playground at 5 o'clock yesterday evening. ข้อนี้นักเรียนใช้ tense อะไรดีคะ ค่ะ ก็จะเป็น The children were playing football in the playground at 5 o'clock yesterday evening.
มาดูข้อ 15 กันต่อค่ะ It rained when we get home yesterday. สองช่องนี้ใช้ tense อะไรบ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ค่ะ คำตอบก็คือ It was raining when we got home yesterday. มาดูข้อ 16 กันนะคะ Suda helped her mother in the kitchen all day yesterday. ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ค่ะ เป็น Suda was helping her mother in the kitchen all day yesterday. ค่ะ มาดูข้อ 17 กันค่ะ Her baby climbed the table when her mother come back from the market. สองช่องนี้ตอบ tense อะไรดีคะ ได้ไหมเอ่ย ค่ะ คำตอบก็คือ Her baby was climbing the table when her mother came back from the market. มาดูข้อ 18 กันต่อนะคะ I see Suda yesterday while she gets out of taxi. ได้ไหมคะ ข้อนี้ก็ง่ายนะคะ คำตอบก็คือ I saw Suda yesterday while she was getting out of taxi. มาดูข้อ 19 กันค่ะ They drive along Sukhumvit Road at 6 o'clock this morning. ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ค่ะ ก็จะได้เป็น They were driving along Sukhumvit Road at 6 o'clock this morning. ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 20 While the audiences ผู้ชมนะคะ clap the curtain fall.
ข้อนี้เป็นอะไรเอ่ย ค่ะ ก็จะได้เป็น While the audiences were clapping, the curtain was falling. ตอบถูกกันหมดไหมคะ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอออนไลน์เรื่อง Past Continuous Tense แล้ว ครูจะมีแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน English Exercise ในหน้า 98 ถึง 103 Exercise ที่ 1 ถึง 3 และให้นักเรียนถ่ายรูปเฉพาะรีวิวข้อ 3 ส่งมาทางแพลตฟอร์มตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ